คนเราจะพูดกับใครสักคนหนึ่งอะเราไม่ได้แคร์เสียงตัวเองมากๆหรอก เราแคร์ว่าเรารู้สึกอะไรกับเขามากกว่า เพราะฉะนั้นแคร์ที่ความรู้สึกตัวเองเป็นหลักและเสียงมันจะไป
ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ยังมีเธอ จะต้องไปอยู่ที่ไหน จะอันตรายเท่าไร แค่มือเราจับกันให้มันแน่นๆเข้าไว้ ให้มันแน่นๆเอาไว้ จะเจออะไรมันก็แค่นั้น
เริ่มจาก head เริ่มจากหลบก่อน ขอข้างบนและย้อยลงมา จิกมาข้างหน้าไป ไอเดียคือยิ่งสูงเนี่ยพี่เอ็มจะยิ่งบีบลงไปถูกไหมแต่ไอเดียคือเราไม่บีบลงไป เราหายใจลึกๆเหมือนเดิม แล้วแค่ พุ่งเสียงออกมาบริเวณตรงนี้
อืม
นั่นแหละมาม
มา
กับมามัน a little bit เสียงที่อยู่ในช่องเดียวกัน
อืม
มาง
มา
อืม
อืม
นั่นแหละแล้วอยู่ในช่องนี้มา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 
มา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 
มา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 ไป
มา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 
ยับ มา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  เป๊ะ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  เป๊ะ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  เป๊ะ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  เป๊ะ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  เป๊ะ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  ตอนนี้แรงมันไม่พอแรงในปอดมันไม่พอหายใจดีๆหายใจลึกๆนะพี่เบน แต่ไม่ได้เจ็บคอไม่ได้อะไรถูกป่ะ
ไม่ครับ
วันนี้เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจจะแบบเพิ่งตื่นด้วยมั้งครับอะไรเงี้ย โคตรจะดีที่มีเธอข้างกัน อยู่กับฉันทุกวัน จะไปที่ใดก็เดินกลับไปด้วยกัน แค่มีเธอกับฉันก็ไม่ต้องการอะไร จะต้องไปอยู่ที่ไหน
ไหน
จะอันตรายเท่าไหร แค่มือเราจับกันให้มันแน่นๆเข้าไว้ ให้มันแน่นๆเอาไว้ จะเจออะไรมันก็แค่นั้น
หายใจ
ก็เพียงแค่ฉันมีเธอตรงนี้
คลิปจังหวะตลอดเวลานะพี่เอม
ได้ครับ
ไป
จะต้องไปที่ไหน จะอันตรายเท่าไหร แค่มือเราจับกันให้
ทำหนึ่งครับพี่เอ็มหายใจเข้ามาเลยเจ็บลงไปอยู่ที่นะหายใจแค่มือเราจับกัน จะได้หายใจพอนะไม่งั้นหายใจไม่พอเธอจ๋าเธอนอกจากเธอกังวลเสียงเธอแล้วอ่ะเธอจำที่เราซ้อมกันตรงข้างหลังได้
จำได้ครับ
ไหมแต่ว่าเธอกังวลเสียงเธอเนาะ
จำได้ครับ แค่มือเราจับกันให้มันแน่นๆเข้าไว้ ให้มันแน่นๆเอาไว้
ไว้ ให้มันแน่นๆไว้
โอเค เมื่อกี้มันกระแทกไปใช่ไหมครับ
ลองใส่ความแบบรู้สึกรักเขามากขึ้นนะครับ
โอเค เจออันตรายเท่าไหร แค่มือเราจับกันให้มันแน่นๆเข้าไว้ ให้มันแน่นๆเอาไว้ จะเจออะไรมันก็แค่นั้น ก็เพียงแค่ฉัน
ไป พอแล้ว
มีเธอตรงนี้
พี่เอ็มแบบนี้อีกทีหนึ่งครับครึ่งทางอย่าง
อืม พี่ดิวบอกว่าเหลือ A2 ใช่ไหมครับแล้วก็ เหลือฮุกอันสุดท้าย อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงครับ
เหนื่อยฮะ
ร้องเพลง ยากไหม <laughs>
พี่เก่งกันอะร้องเพลงแบบ
อะไรนะ มันหรอกมันเป็นความเคยชินพี่เอมมันเป็นความเคยชินถ้าเกิดสมมุติว่าเราฝึกทำเสียงได้หลายๆเสียงรู้วิธีร้องว่ามันเป็นยังไงอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำได้จนมันชินแล้วอ่ะเราจะทำสิ่งนี้เองในหัวของเรา
พี่ไปประกวด
มันเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเวลาร้องอ่ะเราเป็นจะต้องฟังเสียงตัวเองและค้นหาเสียงที่ดีที่สุดของเรา มาร้องสดๆให้มันต่อกันให้ได้
อืม
เมื่อพี่เอ็มได้อันนี้ไปฟังอ่ะมันคือเสียงพี่เอ็มล้วนๆโดยที่เราไม่ได้ edit ช่วยเลย ของเรามันจะยากนิดนึงตรงที่แบบคุณต้องร้องเองให้ได้ในห้องอัดแล้วเราถึงจะเลือก take ได้
อืม
อันนี้สังเกตดูว่าเราไม่ค่อยปรับเราไม่ค่อย edit เราไม่ค่อยจูน เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดพี่เอ็มเอาไปฝึกร้องเองอ่ะมันจะกลายเป็นเสียงพี่เอ็มทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วเวลาคุณเอาไปร้องสดคุณจำสิ่งที่คุณร้องอันเนี้ยให้ได้ คุณจะง่ายขึ้น
ผมขอดูเคสพี่ดิวหน่อยดิ ผมตกใจเลยตอนแรกอ่ะ ใครเอามีดมาในห้องอ่านวะอ๋อโทรศัพท์
ถ้าร้องไม่ดีนะ ถ้าร้องไม่ได้นะ เข้าไปเดี๋ยวนี้เลย โอเคทีนี้เดี๋ยวเปิดให้ฟังทั้งหมดก่อนนะครับจนถึงท่อนสุดท้ายแล้วเราจะมาดูนะว่าเราต้องเก็บอะไรตรงไหนบ้างนะพี่เอ็มลองฟังตั้งแต่ต้นนะครับ
ได้ครับ โคตรจะดีที่มีเธอข้างกันอยู่กับฉันทุกวัน จะไปที่ใดก็เดินกันไปด้วยกันแค่มีเธอ
ทีนี้พร้อมต่อไหม
ได้ครับ
พร้อมจะเหมือนได้ชาร์จไฟ
โอเคครับ ได้ครับ
ไม่เคยกลัว นี่นะไม่เคยกลัว และทิ้งลมหายใจไปเลย อย่า
โอเคครับ มันได้ชาร์จไฟเมื่อไรที่อยู่ใกล้ๆเธอ ไม่เคยกลัวไม่แคร์อะไร
ทีนี้ขอ energy เพิ่มขึ้นอีกครับไม่เคยกลัว
โอเคครับ
ลองสิ
ไม่เคยกลัว
No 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 แรงเกินไม่เคยกลัว
ไม่เคยกลัวไม่แคร์อะไร
นั่นแหละไป ไปสติสติไป
มันได้ชาร์จไฟเมื่อไรที่อยู่ใกล้ๆเธอ ไม่เคยกลัวไม่แคร์อะไร
ฟังหน่อย
ไม่เคยกลัวไม่แคร์อะไร
energy ไม่พอครับลมจะหมดใช่ไหมลูก หรือเปล่าเมื่อกี้นั่นแหละเติมลมดีๆไป
ไม่เคยกลัวไม่แคร์อะไร
นั่นแหละลองทำแบบนี้อีก2ทีให้ร่างกายจำได้ไม่งั้นเราจะจำไม่ได้
ไม่สนไม่แคร์สิ่งใด
เปลี่ยนเร็วเกินเปลี่ยนเร็วเกินได้ ลูกทำได้ ไป เนี่ยข้างหลังเอาแบบนี้เลยแต่ให้ตรงโน้ตนะไปโก้
ไม่สนไม่แคร์สิ่งใด ก็เพียงแค่ฉันมีเธอตรงนี้
อันนี้ mark ไว้ mark ไว้อันนี้ mark ไว้อันเนี้ยข้างหลังใช้ได้
แค่มีเธอข้างกายแค่นั้นฉันก็อุ่นใจ
จะอะไรก็มา ลองฟังซิ
อะไรมีเธอข้างกายแค่นั้นฉันก็อุ่นใจ ก็เพียงแค่ฉันมีเธอตรงนี้ ต่อให้พรุ่งนี้ต้องเจออะไรมากมายสักแค่ไหน แค่มีเธอข้างกายแค่นั้น
ฟังหน่อย
สักแค่ไหน แค่มีเธอข้างกายแค่นั้น
สแปร์ไปเลือกลองฟังทั้งหมดครับ
ไม่แค่สิ่งใด ก็เพียงแค่ฉันมีเธอตรงนี้ ต่อให้พรุ่งนี้ต้องเจออะไรมากมายสักแค่ไหน แค่มีเธอข้างกายแค่นั้นฉันก็อุ่นใจ ก็เพียงแค่ฉันมีเธอตรงนี้
เฮ้ยเก่งมากนี่คือ6ชั่วโมงของคุณนะ
สรุปไม่ได้เจ็บคอเจ็บตีน ยืนเก่งอยู่ฮะ
แต่ไม่เจ็บคอใช่ปะ
ไม่เท่าไหร่แต่เสียงเหมือนจะหมดแล้วครับ
ไม่เจ็บคอเพราะอะไร
เพราะตะข่ายให้
ครับผม วันนี้เนี่ยผมบอกเขาว่าถ้าเกิดร้องไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดร้องไม่ได้เนี่ยผมจะสับ ให้ละเอียดวันนี้โดนสับละเอียดไหมครับ
เละฮะ เสียงผมจะหมดแล้ว
วันนี้เหรอถ้าเกิดเขา10ผมให้เต็ม10นะเพราะว่าตอนร้องตอนเรียนมันก็ยังไม่ได้ละเอียดขนาดนี้ถูกไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราบอกแล้วว่าถ้าเกิดสมมติเข้าห้องอัดอ่ะมันจะทำฟังก์ชันให้ละเอียดกว่านี้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะว่าอย่างเห็นแล้วมันจะเห็นเลยว่าเวลาร้องจริงๆแล้วอ่ะในฟังก์ชันของหัวนักร้องแต่ละคนอ่ะมันมี detail รายละเอียดพวกเนี้ยอยู่ในการร้องทั้งหมดของนักร้องแต่ละคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มว่าแบบ มันจะอะไรสวยต่อกับสวยสวยต่อกับสวยได้ยังไงคำต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเสียงที่ดีที่สุดของเราที่เราร้องมาต่อกันได้อะ มันจะออกมาเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเริ่มต้นแรกๆอ่ะมันจะต้องโฟกัสมากๆแต่พอเริ่มชินแล้วพอมันเริ่มเป็น subconscious ของเราแล้วพอมันเริ่มเป็นแบบชินกับมันแล้วมันจะไม่ต้องคิด มันจะเป็นออกมาเองมันจะใช้ของมันได้ออกมาเองแต่อันเนี้ยแค่แบบคลังของการออกเสียงมันยังน้อยอยู่ แค่นั้นเอง ร้องบ่อยๆร้องบ่อยๆแล้วพยายามจับว่า เวลาเพลงนี้เสียงนี้มันสื่ออารมณ์นี้ได้เสียงนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำยังไงพยายามเลียนแบบนักร้องก็ได้แล้วก็เอามาใช้ในเพลงตัวเองว่า ทำเสียงหลบนี้ก็ได้ทำเสียงอันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยสนุกกับรายละเอียดอ่ะ แล้วมันจะแบบสนุกเอง นะครับ แล้วก็
ต้องขอบคุณเพราะถ้า นั่น
ไม่ขอบคุณ
ครับ
โอเค
ครับ ก็อ่วมนะครับตั้งแต่ เที่ยงครึ่ง แล้วก็เริ่มอัดตอนหนึ่งบ่ายโมงจนยาวมาจนถึง1 ทุ่ม ครบทุกอย่างครับเพราะว่าพี่ดิวเขาละเอียดเนี่ยครับแต่ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เราได้รู้ว่า limit ตัวเองมันประมาณไหนได้แค่ไหนใช่ไหม ก็ทีนี้ทุกคนก็ ตัวแม้กระทั่งตัวผมเองก็รอฟังตัวที่ทำเสร็จแล้ว เหมือนกันผมก็อยากฟังเหมือนกัน แล้วเจอกันครับทุกคน